มาอีกช็อตหนึ่งทุกคน สวัสดีอีกรอบจ้ะ สวัสดีทุกคนอีกรอบนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ๊ะ มาคลิปไอ้เป๋ก่อน วันนี้เห็น วันนี้เอารัวๆเลยทุกคนนะ มา ไอ้แมงดา ไอ้แมงดา ไอ้หน้าส้นตีนนะ เป็นไงจ๊ะ คลิปชี้แจงมาแล้วจ้ะ พี่น้องจ๋า ชี้แจงนะ พี่น้องครับนะ เสียไอ้เป๋ คลิปไอ้เป๋ เราต้องมาแบบไอ้เป๋ทุกคน <laughs> นะ เป็นไง ออกมานั่ง พี่น้องครับ มี FC คนหนึ่งครับนะ เม้นมาบอกว่า บักคิงคอง ทำไมไม่ให้ลูกนั่งกินข้าวแบบช่วยเหลือด้วยตัวเอง นั่งกินเอง ไม่ต้องป้อน ไม่ต้องป้อน ให้กินแบบธรรมชาตินะ ไม่ต้องมีจอนะ หัดให้นางกินเองนะ สงสัยจะเป็น FC ใหม่ละครับ พี่น้องครับ สงสัยไปฟังนางมาเม้นบอกว่านะ ไอสัตว์นี่เขาตอแหล ทุกคนก็ตอแหลไม่เชื่อหรอกนะ ไม่มีใครเม้นหรอกนะ ไม่เห็นมีใครเม้นเลยไอ้เหี้ย มึงไปดูที่ไหน Facebook เหรอ Facebook ก็ขี้ค้านจะไม่มีด้วยซ้ำไอ้เหี้ยนะ ใครจะไปเจาะเนี่ย มันนั่งพูดนะทุกคน FC คนนี้มาบอกผมครับว่า ไปฟังช่องแฉมาเนี่ย เขาพูดว่า อย่างเงี้ยว่า สอนลูกเนี่ย ไม่สอนให้ลูกกินข้าวน่ะ ป้อนข้าวลูกอย่างงุ้นอย่างงี้น่ะ สงสัยนางไปฟังช่องนั้นมา แล้วก็มาถามผมครับนะ ว่ามันจริงไหม บักคิงคอง อะไรประมาณนี้นะ มันอ้างคอมเมนต์ขึ้น อันนี้ขึ้นมาว่า ทำไมไม่สอนลูกกินข้าวแบบธรรมชาติ ทำไมไม่ อย่าป้อนข้าวลูกให้นางกินเองอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็นะ เดี๋ยวเราก็จะให้นางทำนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันครับนะ ไอ้เหี้ยน้ำไม่อาบ เขานอนอยู่ในรถทุกคนนะ เขาพูดอยู่ในรถนะ อันนี้มันก็อยู่ที่เด็กนะครับนะ เราก็บอก เราก็ให้นางกินนะ แต่นางไม่กิน นั้นเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ให้ลิง ตั้งกล้องให้ลิงนั่งกินไก่ ถูไอสัตว์นะ ไอ้เหี้ย ขอด่ามันเหอะทุกคนนะ แม่งให้ลูกนั่งกินเองใช่ แต่ไก่อะเป็นสะโพกอะ และการที่จะให้ลูกนั่งกินเพื่อเป็นคอนเทนต์มันนะทุกคน พูดง่ายๆ คอนเทนต์มันไง ไม่มีหรอก ไม่มีใครเข้าไปเม้นหรอก ไอ้เหี้ยนี่เขาเอาคอนเทนต์ขึ้นมานะ อ้างว่ามี FC เข้ามาถามครับ พี่น้องครับนะ ทำไมไม่ฝึกลูกนั่งกินข้าวเองนะ ถึงมันจะสกปรกก็ปล่อยนะ มันเป็นอะไรของเด็ก เดี๋ยวเราก็ไปเก็บกวาดอะไรประมาณนี้นะ มันพูดนะ แล้วมันก็ ปิดกล้องแล้วมันก็มาเปิดให้ลิงนั่งกินนะไก่เป็นสะโพกไอสัตว์ความหมายให้นั่งกินคือมึงเตรียมข้าวเตรียมน้ำเตรียมไก่ไก่ไม่ใช่ให้มันแดกแทะเป็นผู้ใหญ่ไอ้เหี้ยมึงต้อง หั่นเอากระดูกออกนะแล้วเอาเนื้อกับหนังให้มันกินไอ้เหี้ยนี่ทุกคนทุกแม่งเอาข้าวกระติบอ่ะ นะนี่ข้าวมันโยมันชี้ลูกชี้ให้ลูกมันนี่กระติบข้าวนี่ไก่กินเลยลูกกินเลยลูกแล้วมันก็นั่งมองลูกมันอยู่ในคลิปดูแม่งเหี้ยไหมฮะดูสิครับพี่น้องครับเนี่ยนางก็กินนะแต่นางจะเหมือนแบบ เหมือนจะฟ้องแบบเหมือนจะให้ FC ดูว่าดูเดี๋ยวนางไม่ค่อยกินเนี่ยเราถึงต้องป้อนเนี่ยผลสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ต้องพูดแบบนี้นะเราถึงต้องป้อนเพราะนางไม่ค่อยกินอย่างงู้นอย่างงี้ไอ้เหี้ยความหมายคือมึงเตรียมน้ำนะวางใกล้ๆลูกมึงข้าวก็เอาออกจากกระติบใส่จานเล็กๆให้มันกินมันจะได้หยิบไก่ก็สับให้มันชิ้นเล็กไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าให้มันกินเองหาเองไอ้เหี้ยมึงเป็นพ่อภาษาแม่ภาษาพ่อมึงเหรอไอ้หน้าหนอแต๊ดนะไอ้บักกุขี่เห็นแล้วหมั่นไส้ทุกคนเนี่ย แอดยังว่าเลยว่าเนี่ยดูเดี๋ยวมันก็ออกมาชี้แจงแม่งออกมาชี้แจงเดือนนะ แอดก็เลยออกมารัวๆอย่างนี้นะเห็นแล้วหมั่นไส้ทุกคนนะคลิปไอ้เป๋คลิปไอ้เป๋ไอ้สัตว์แน่นะเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ผมก็ให้นางกินนางก็ไม่ค่อยกินกินเลยลูกกินเลยลูกกินเลยเหมือนมันเรียกหมากินข้าวอ่ะทุกคนเอาอย่างนี้เลยดีกว่านะมึงต้องฝึกลูกมึงตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่2 ขวบขวบกว่าขวบขวบครึ่งขวบกว่าแล้วให้มันหัดกินเองมันจะสกปรกยังไงก็ช่างมันแล้วมึงก็เก็บกวาดนะส่วนอีตัวเมียก็เก็บงานเก็บล้างจานไงขี้ข้านะเพราะแมงดาเขาแดกเสร็จแล้วขี้ข้าเก็บกวาดบ้านนะอ่ะเนี่ยลูกกูนะถ้ามันกินได้นะกูจะขายแม่งให้หมดเลยนะซื้อของให้ลูกกูกินนะมึงก็ขายไปสิเหี้ยสมบัติมึงไม่ใช่สมบัติพวกกู มึงอยากขายอะไรก็ขายไปเดี๋ยวก็สมบัติมึงนะก็มึงพูดอย่างนี้ไงอ่ะของก็ให้กูแล้วอย่างเช่น FC ให้ของมาเนี่ยถ้ากูจะขายอ่ะอย่างมือถือถ้ากูจะขายอ่ะเขาให้กูแล้วกูจะทำอะไรก็ได้ก็ใช่ไงก็มันไม่ใช่ของ FC มึงไงผัวมึงซื้อเองนะมึงซื้อกันเองมึงอย่าอ้างว่า FC ให้มึงเนื่องในวันเกิดกูไม่เชื่อนะอย่าสร้างภาพอย่าตอแหลกันให้มากนะมึงสองตัวนะจะสร้างภาพว่าลูกกินเองเชื่อไหมวันนี้นี่ตอนนี้ตั้งกล้องให้ลูกกินนะคอนเทนต์ตั้งกล้องให้ลูกนั่งกินไก่เองนั่งกินข้าวเองนะแล้วก็ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง คลิปต่อไป ก็เหมือนเดิม นั่งดูจอแล้วมันก็ป้อนไข่เห็นไหมครับนางไม่กินเลยครับค่อยก็ลองมาหมดแล้วครับผัดนู่นผัดนี่นางไม่กินครับนางกินไข่ไก่มีหนังไก่แล้วก็มาม่าครับจะให้ผมทำไงล่ะครับไอ้ซาดมึงต้องหัดมันมึงต้องหัดมันเนิ่นๆไม่ใช่มาหัดมันตอน5 ขวบเข้าใจไหมไอ้เหี้ยนะไอ้หน้าส้นตีนนะไอ้หมาสีพ่อสีแม่มึงไอ้จังไรนะมึงจะตอแหลไปถึงไหนไอ้เหี้ยนะไอ้สกปรกนะไม่อาบนะเสื้อกันหนาวมึงใส่มา 2-3 วันแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่เหม็นไงฮะลูกมึงแดกข้าวไม่ลงก็เพราะมึงมากกว่ามั้งมึงสกปรกกันทั้งคู่อ่ะไอ้ควายนะ เดี๋ยวพ่อหากระดาษให้ลูกนะฮะหากระดาษให้ลูกความหมายให้เด็กกินเองคือมึงต้องเตรียมน้ำข้าววางใกล้ๆมันไม่ใช่ให้ลูกมึงเปิดกระติบแล้วจกกินอย่างเงี้ยนะเด็กมันจะกินเหรอความหมายของพ่อแม่คือเตรียมใกล้ๆมันเตรียมของนะเตรียมข้าวเตรียมน้ำเตรียมไก่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้มันกินไอ้นี่โยนเหมือนหมาทุกคนใส่จานเห็นไหมครับพี่น้องครับนางไม่กินครับนางไม่จกข้าวกินครับถ้านางกินไก่นางจะไม่กินข้าวครับนะไอ้เหี้ยเราก็ต้องคอยป้อนนะครับโถไอ้เหี้ยเห็นแล้วหมั่นไส้ทุกคนนะถ้าไปใครไปดู <laughs> ไอ้แมงดามึงทำไมมึงเหี้ยได้ระยำอย่างนี้วะฮะความหมายคือไม่ใช่มึงนั่งมองลูกมึงต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่ให้ลูกมึงวางแล้วปล่อยมันกินแล้วมึงก็ไปทำอย่างอื่นซะไอ้เหี้ยฮะมึงนั่งประกบเพื่อฮะมึงนั่งประกบทำไมฮะมึงกลัวคอนเทนต์ไม่เข้าคอนเซปต์ไงฮะไอ้ส้นตีนนะส่วนอีหมอยนี่ทุกคนอีหมอยนั่งกินข้าวอีหมอยมาอีหมอยแป๊บหนึ่งนะเห็นอีหมอยแวบๆนะ เนี่ยลูก อะไรนะเนี่ยแม่เนี่ยนะจริงๆแล้วดูในกล้องอะไม่อ้วนนะเนี่ยดูในกล้องอะจะเห็นว่าแม่อ้วนแต่ถ้ามาดูตัวจริงอะแม่ไม่อ้วนเลยนะแม่ พอดีตัวนะไม่ได้อ้วนเลยกล้องอะมันทำให้แม่อ้วนโถอีหมอยอีหมอยมึงตื่นอีเหี้ยตื่นตื่นไม่อ้วนเหี้ยอะไรนะอีเหี้ยตูดเป็นกระมังขาก็เป็นท่อนๆนะ แล้วก็มันก็อะไรอีหมอยก็เลยพูดว่า อย่างอีหนองในอีก อีหนองในนี่ก็นะ อีอะไรนะอีลิ้นยาวนี่ก็นะมันเรียกอีเตี้ยเรียกชื่ออีเตี้ยนะก็ไม่อ้วนนะดูในกล้องอะนางอวบๆนะนางไม่อ้วนอ้าวมึงไม่พูดถึงอีโคกอะฮะอีหมอยมึงไม่พูดถึงอีโคกฮะอีโคกนั่นน่ะอ้วนอ้วนแล้วเขาเรียกอะไรระยะสุดท้ายใช่ไหมโอ้ยพวกมึงไม่อ้วนเลยเนอะโอ้ยหุ่นดีเนอะโอ้ยแดกกัน5 คาบอย่างเงี้ยหุ่นดีโถอีส้นตีนนะเข้าข้างตัวเองพวกมึงเหรอไม่อ้วนอีควายแดกกันยังกะยัดหมอนยัดอย่างกะแดกควายไม่ใช่ยัดหมอนทุกคนนะแดกอย่างกะแดกควายไปทั้งตัวแดกวันไม่รู้กี่คาบโถไม่อ้วนอีตอแหลพวกมึงนี่แม่งเข้าใจนะเข้าใจเกิดเป็นแม่นะผีเขา เขาสร้างให้พวกมึงมาเกิดมาเป็นแม่ลูกกันจริงๆไงเนอะนะบวกกับลูกเขยมึงอีกอีหมอยโอ้นะแม่งเข้ากันด้วยดีจริงๆนะครอบครัวนี้ครอบครัวอะไรครอบครัวจังไรไฟไหม้นะการที่ทำ YouTube อีกเขาพูดเมื่อวานทำ YouTube เนี่ยค่อยสร้างรายได้ให้พี่น้องค่อยนะการทำ YouTube เนี่ยนะให้ทุกคนได้มีรายได้นะได้มีอาชีพไอ้เป๋บอกได้มีอาชีพอาชีพเหี้ยอะไรมึงแดกหัวคิวเข้าไปแล้วไอ้สัตว์นะอยากจะพูดเขารู้กันหมดนะไอ้เหี้ยเป็นไงผลสุดท้ายเขาก็ออกจากหัวคิวมึงหมดนะก็ไม่ได้เงินหัวคิวว้าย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 ไอ้หน้าหนอแต๊ดนะมึงจะสร้างพลาดไม่มีคอนเทนต์แล้วไงนะไอ้ส้นตีนไปก่อนเด้อรีบไปทำงานกันจ้ะฟังกันรัวๆเลยนะคะออกมาให้รัวๆนะจ๊ะไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ